พี่พิมพามาชม ดอกไม้ที่ขึ้นข้างทางนะคะ นี่คือดอกไมยราบนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ที่ได้รับชมนะคะ ดอกไมยราบนะคะเขาจะขึ้นอยู่ริม ข้างทางนะคะ ริมถนนนะคะ จะเป็นดอกสีชมพูอ่อนๆค่ะ ในพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ที่เขาจะขึ้นอยู่ได้ ด้วย เขาเป็นไม้ที่มีความแห้งแล้งค่ะ ทนกับความแห้งแล้งค่ะ เป็นสีชมพูเข้มและสีชมพูอ่อนๆนะคะ จะขึ้นเต็มตรงนี้เลยค่ะ ริมทางนะคะ ริมทางนะคะ ดอกเขาจะเล็กๆค่ะ ดอกเขาจะมีหนามหน่อยๆนะคะ ดอกเล็กๆเองค่ะ จะมีช่อดอกไล่ไล่ไล่กันไปนะคะ สีชมพูอ่อนและสีชมพูเข้มค่ะ เต็มเลยค่ะข้างทางนะคะ เต็มข้างทางเลย ที่มองเห็นเนี่ยค่ะ จะเป็น ไม้เลื้อยนะคะ เตี้ยๆนะคะ แต่นี่เขาชูช่อ ขึ้นมาสวยงามเลยค่ะ ตรง ริมถนนที่พี่พิมพ์เดินออกกำลังกายนะคะ ดอกเขาน่ารักมากค่ะ เป็นริมคลองนะคะ ริมทาง ริมถนนค่ะ ริมคลอง สีชมพูอ่อนๆ จะอยู่ริมคลองนะคะ ที่เห็นนั่นคือน้ำค่ะ และถนนสองฟากถนนนะคะ ที่พี่พิมเดินประจำประจำ พยายามแสงแดดเต็มที่แล้วนะคะ พี่พิมก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ